ตัวออกมามองขนาดนี้แล้วแฮะ อุ้ยให้สองตัวพร้อมกันเลยเอาสิ เก่งมาก อ๋อ
ช่อช่อคิด Please subscribe and press the bell icon.
เพื่อนนี่หลังจากพ่อแฮไม่ได้ขี่ม้ามานานมากแล้วเพราะว่าหนีโควิดนะคะ ตอนนี้กลับมาขี่ม้าวันแรกไปเร็ว แม่บอกว่าม้ามันเปลี่ยนสีไปแล้วไม่เจอกันนานเข้าไปหาชิบุยะเลย ไม่ไม่หมาม้าส่งแค่นี้รองเท้าม้าเละไม่เอา รองเท้าหมาม้าเละฮะ โอ้ดูสิฟ้าคิดถึงคิดถึง คิดถึง อืมเกาะดีๆลูก <laughs> ตะกี้หลับอีกแล้วค่ะก็เลยขอคุณครูกระโดดแล้วไม่งั้นจะหลับต่อ อึ๊บอืม <laughs> เกาะดีๆนะแฮ เนี่ยถ้าเขาตื่นแล้วให้เขาเล่นอีกรอบนึงได้เลยตอบเลย อุ้ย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  ไปทางไหนไปทางไหน มาม้าไปไหนลูก เดี๋ยวมันกระโดดแต่หนูจะติดอยู่ตรงนั้นนะลูก เอามันไปส่งเขาคอกก่อนก็ได้ มันงงแล้วเนี่ยเฮ้
ไปทุกอย่างไปที่อาบน้ำเลยป่ะ
อย่าอันนั้นให้มัน เราอาจจะเหยียบขี้ม้าขึ้นรถกันนะเนี่ย
สวยนี่
เอ้ยมัดผมด้วยอ่ะ
เออ ตรงนี้สวยดี
ป้าใหม่ถ่ายภาพนิ่งไง
ฮะ
ถ่ายภาพนิ่งให้
น่ารัก
ฮะช่อแฮทำอะไรอ่ะจะอาบน้ำให้มันจริงเหรอ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะแต่ละตัวไอ้นี่สีสวยจริงด้วยป้า
นี่ดูดิเหมือนแบบ
สีมันสวย
ตับไอ้หนังตับอะ
เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หนังอะไรนะ
หนังไอ้กระดูก
เออเหรอใช่เหรอ
หนังสวยมากไอ้สี แต่เดี๋ยวนี่ ตรงนี้มันยืนขาแปลก
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวล้มนะ
ๆอยากอยากอยาก
ไปไหมให้อย่าไปอยู่ข้างหลังมันนะคะ
ให้อย่าอยู่หลังม้ามานี่ ให้พี่เขาอาบพี่เขาทำได้ ไม่อยู่ไม่อยู่หลังแน่ระวังตัวนั้นด้วย
ใช่เดินเดินแถวแถวเนี้ย
แทงมานี่มานี่
แล้วม้ามันแงบออกมา
อย่าอยู่หลังม้าลูก
ในขณะที่ ลูกสาว อาบน้ำให้ชิบุยะปาก็มา เล่นกับม้าตัวอื่นโอ้ตัวนี้สวยจริงๆ มีโทเฟนบ้า มีโทเฟนสูงมากเลย ตัวสูงมากเลย
แม่อยู่ระวังอย่าอย่าดิ ขี่ตัวตัวมันอย่าไปขี่ตามมันดิลูก
โอ้โหต้องให้ทุกตัวนะลูกเดี๋ยวมันน้อยใจ
แบมือนะลูกแบ
แบมือไปเลยตรงๆแบตรงๆ
เอาเฮ้ยตัวนี้ก่อนสิ
อ้าวช่อแฮมันน้ำลายไหลแล้วลูกแบมือดีๆนะแบตรงๆนะ
มองไปนะมือนะ
แบตรงๆให้ไม่งั้นน่ะฟอสเหรอ
ไป โยน
หาไม่เจอเลยมอค่าหาไม่เจอ
หาไม่เจอ
มอค่าเห็นไหมอืมอ่ะตัวนี้ด้วย แบมือแบมือ
ไม่ต้องแบมือเอาลูก
แบมือลูก
แบอ่ะ
แบมือปากก้าทำป่ะปาทำก่อน
มันมันจะเลียวเหรอ
มันจะงับถ้าเกิดว่าไม่แบมือ
เออต้องระวังนิดนึงนะคนที่เขียวอ่ะ
ถ้าแบมือตรงๆมันจะงับไม่ได้ แต่ถ้าหยิบอย่างเงี้ยมันจะงับ นั่นแหละอ้าวล่วง
แม่
แก๊งชอบให้อาหารสัตว์ชอบแฮอย่างนั้นไม่ได้ต้องแบมือ
แบระวังงับสิ ต้องไปมือลูก นิดมันมีสิทธิ์มากเลยเดี๋ยว
งั้นหนูโยนให้ก็ได้ลูก
เอาโยนให้
<laughs> ถ้าหนูไม่มั่นใจ
เอาโยน
ให้ตัวอื่นบ้างดิแฮนดูดิดูดิทุกตัวออกมาทุกตัวออกมามองขนาดนี้แล้วแฮ เฮ้ย โอ้ปลาให้สองอันเลยให้สองก้อนเลย
ต้องแบงดิ
ต้องแบมือ
ต้องตัวฟันงับ หอมไหมนะ ดูดิมันหาไม่เจอเลยอ่ะแฮ
มันหาไม่เจอเลยอ่ะมันไปดมอึตัวเองแล้วน่ะ
มีที่อื่นเลยแล้ว
เอาฝั่งนี้บ้างมา
เอานี่ไงตัวนี้ไหม
จมูกมันไม่ค่อยดีนะถ้างั้นอ่ะ Chouhae เดี๋ยวมันหาไม่เจอ เห็นไหมมันหาไม่เจอเสียดายของ
นี่ทำอย่างนี้ลูก
ลูกป๊าป๊านี่เออ
ป๊าป๊าต้องไม่กลัว ป๊าป๊าเป็นผู้ใหญ่นะ
นี่ไง
นี่เห็นไหมป๊าชิวๆเลย
เนี่ยแค่ทำอย่างเงี้ย
ให้ตัวอื่นบ้างนะมีเยอะแยะตัวนี้ได้กินเยอะแล้วอ่ะนั่นน่ะเขารอกันเต็มเลยทุกตัวเลยยื่นหน้าออกมาหมดเลย
ดูดู
แค่จะยกไปทุกอันเลยเหรอ ยื่นมือได้
นี่นี่ไม่ได้มือไม่ถึงเอายืดเอา เออ
อุ้ยมันไม่ถึง
ไม่กลัวอะไรอ่ะ
ไม่ได้มันงับลูก
งับงับ แค่ทำอย่างนี้ครับ ระวัง
อ่ะให้ปลาให้ก็ได้อ่ะเออเออ
นี่ไงแป๊บเดียวเอง แค่ให้แบแบเยอะเลย
ไปตัวอื่นด้วยสงสารตัวอื่น
เอาตัวนี้ตัวนี้
เขาหิว
ให้ให้ มันจะกิน
กินไหมนี่ไงมาแล้วมาแล้วสวยจังเลย เว้ยมาแล้ว
อันเนี้ยแฮะ
แล้วก่อน
ทำแบบแบมือแบมือไม่ต้อง
แบมือแบมือทำอย่างป้า
นั่นแหละถึงแล้วถึงแล้วยืด
ถึงใกล้ๆมาหน่อยใกล้ๆมาหน่อยเออ <laughs> จุ๋ยๆไหมเอ้ยเอ้ยต้องไปล้างมือนะ
เออเดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ปาดน้ำลายมันเข้าหน้าเรา
แบแบแบเยอะเลยเออ
ชุงๆหน่อยโอเคเก่งมาก
เออ
ตัวอื่นด้วยลูกตัวอื่น
ไม่ดูลูก
อุ้ยไอ้นี่มันจะคันมันมันจะเกี่ยวโดนนี้เนาะไอ้ตัวเนี้ยเนาะเสี่ยวโดนตามันเนาะไอ้แหลมแหลม
เก่งจังเลยอ่ะ โอ้ยเก่งมากเลยเดี๋ยวให้ให้เก่ง
เออ อุ้ยให้สองตัวพร้อมกันเลยเอาสิ
โอ้โหสุดยอดโอ้โห
เก่งมาก
ไม่ต้องให้ผมหรอกให้จะทิ้งไม่ให้
แอะ
ป้าก็รู้สึกว่าน่ากินเหมือนกันแหละ
อย่าอย่าแย่งมากิน
อ่าแม่
แบมือแบมือ Chouhae แบมือไว้ ไว้มันเลียล่ะกิ้งเลยเขามันเลียมาเลย
เอาใหม่เอาใหม่แบมือดีๆลูก แบเยอะอย่างเงี้ยแบอย่างเงี้ยไง เออ
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แบมือไว้นะลูกเดี๋ยวมันงับโดนลูก <laughs> เจอน้ำลายมันเต็มเต็มเลย แบมือลูกแบมือลูก
แบมือลูกนี่ไงแบ
ไปให้ครบให้ครบทุกตัวเลยนะ โอ้ยพี่โทแฟนอยากกิน ให้แฮทำตัวเล็กๆตัวนี้ไงตัวนี้ไง เอาตัวนั้นว้ายลุกค่ะ มือแช่มือ
แฮระวัง แต่มันไม่ไม่ค่อยงับเท่าไหร่หรอกลูก
มันก็งับได้เขาบอกมันงับ
มานี่นี่ ขาแค่มา
มันมีบางตัวมันดุป๋ามันงับ
เอาเหรอ
มีบางตัวที่ดุ แต่เราไม่รู้ตัวไหนเลยนะ Chouhae อย่าพึ่งนะต้องรอป๋ามานะมันมีตัวดุด้วย
มีตัวดูเหรอ
เราเลยตัวนี้มาหรือเปล่าเรายังไม่ได้ให้มันนะตัวเนี้ย
แบนเลยพี่
เดี๋ยวตัวไหนยังไม่ได้ให้นะย้อนกลับไปให้มันด้วยนะ
เอออ่ะอ่ะนี่นี่นี่
เมื่อกี้มันหนีบมือช่อแฮ
อ๋อ ตัวนี้เหรอ
ตัวสูงเดี๋ยวให้ป้าให้ ไม่ชอบสู้ไอตัว หนูยังไม่ได้ให้
อืมอ่ะ นี่ตัวนี้ตัวนี้นะ
ตัวนี้เหรอคะ ไม่อยากให้เอามือเข้าไปกลัว <laughs> ทำไง
ไม่อยากให้
อ๋อ อ่า
เอายื่นเลย เอา
เอา
ไม่ทำลูกแข้งมัน
โจ๊ก ไปไหนแล้วมันก็งงเลยลูก
เอาไม่กัด
อ่าแบมือดีๆแบมือดีๆอ๋อให้พี่ให้
เห็นไหม เขาไม่กัดนะ
ใช่คอกแรกเลยเออมุมนั้นแหละคอกมุมอ่ะ แล้วก็ฝั่งนี้สองตัวนี้ยังไม่ได้ให้
เอา ดีๆลูก
แบแบแบมือดีๆแบมือดีๆแบมือนะลูกแบมือดีๆนะคะ
แบมือแบมือแบมือ แบมือ
จะกัดช่อแฮ
ใช่ก็ย่อย่อตัวลงสิ เออ
มาขาวสะอาด
นี่ไงตัวนี้
มันไม่ชอบให้จับหูใช่ไหมคะหูไม่ได้นะเดี๋ยวเขาหงุดหงิด
นี่ไงมาแล้วเอา
ตัวนี้สวยเชียว
คุณตัวใหญ่
เร็ว นี่ไง
ตัวนี้
ไปแล้ว
ตัวนี้แก้มมันใหญ่อ่ะ
ระวังมือลูกระวัง
สีสวยมากดูสิ
ลูก
แบมือนะแบมือให้
ให้มันไปให้ให้เลยเอาให้ให้สิ นี่ไงนี่ไง
ว่ามันจะกัด
กลัวมันกัดเหรออ่ะฟ้าให้นะฟ้าให้ตัวนั้น ยังไม่ได้กินเลยแค่เดี๋ยวมือหนูโดน
เอาแล้วลูกสองแล้วครับ เอาละ คุณให้ตัวไหน
โอ้ชอบชอบตัวเดียว ชอบตัวนี้เหรอ
คิดสั้น
อ๋อคริสตัล อ๋อคริส อันนี้อ้อยแค่มือ <laughs> มันมันเลี้ยงตัวไปอย่างนี้ คริสตัลนี่เป็นตัวของวีว่าเขาชอบขี่ตัวนี้
โลก อ๋อ
ใช่หนูไปล้างมือ
ใช่
ไปขอบคุณพี่ก่อนไปเร็วไปล้างมือขอบคุณค่ะก่อนลูก โอ้เอ้ยนี่คือวีเอย
ขอบคุณครับ
คริสตัลเนาะเดี๋ยวถ่ายไปให้วีว่าดูสิ Chouhae จับคริสตัลหน่อย
อ่ะ
หันมายิ้มด้วย หันมายิ้มหน่อยฮะ
ช่อให้อาหารแล้วนะอย่ามาอื้อกับช่อแฮนะ
ไปไป แฮไปล้างมือแล้วลูก
ชอบจับมาสวย ช่อช่อคิด Please subscribe and press the bell icon.